สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ธรรมนัสโต้ชงชื่อสุชาติ ชิงประธานสภา ซัดปารีณาสร้างกระแสเพื่ออะไร ลั่นยึดมารยาททางการเมือง เปิดทางพรรคคะแนนเสียงเยอะสุดตั้งรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สสพะเยา พรรคพลังประชารัฐ กล่าวกรณีที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุ เก้าอี้ประธานสภา สุดท้ายจะเป็นของท่านสุชาติพ่อมดดำ โดยมีท่านธรรมนัสเป็นผู้เสนอชื่อว่า เป็นความเข้าใจผิดอย่างชัดเจน แม้จะรู้จักและเคารพนับถือนายสุชาติเป็นการส่วนตัว เพราะเคยร่วมงานทางการเมืองในพรรคเดียวกันมาก่อน แต่เมื่อนายสุชาติย้ายไปสังกัดพรรคเพื่อไทยแล้ว ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวหรือพูดคุยในประเด็นดังกล่าว เนื่องจากถือเป็นเรื่องภายในของพรรคเพื่อไทย ที่จะดำเนินการร่วมกับพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาล ยืนยันว่าต้องยึดมั่นมารยาททางการเมือง ที่ต้องให้พรรคที่ได้คะแนนเสียงเยอะที่สุดดำเนินการจัดตั้งรัฐบาล ช่วงนี้จึงอยู่นิ่งๆ และเดินหน้าลงพื้นที่พบปะพี่น้องชาวพะเยา ที่ไว้วางใจเลือกมาเป็นสสอีกสมัย จึงต้องทำหน้าที่ให้หนักขึ้น ส่วนนางสาวปารีณาผมไม่เคยพบปะมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว จึงไม่เข้าใจว่าเหตุใด จึงมาสร้างกระแสข่าวที่ไม่เป็นความจริงเช่นนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ